안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็ประมวลเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่ประเทศไทยกันนะครับ เด็กๆเนี่ยเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย แล้วก็แวะมาถ่ายรายการกันด้วยนะครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรเป็นรายการเรียลิตี้เกี่ยวกับการเดบิวต์หรือว่าหลังจากเดบิวต์อะไรยังไงนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เดินทางมาถ่ายทำกันถึงประเทศไทยกันเลย และก็ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาประมวลผลกันว่าเด็กๆ BABYMONSTER เนี่ยเขาไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง อยู่ประเทศไทยเนี่ยเจอกันเป็นยังไง moment อะไรเกิดขึ้นมานะครับ ครั้งแรกเลยก็คือเดินทางถึงประเทศไทยปุ๊บแฟนๆคือแตกแตนกันมากๆ ไม่คิดว่า BABYMONSTER เนี่ยเขาจะมาประเทศไทยกันจริงๆ จากที่มีข่าวลือไว้นะครับ สุดท้ายแล้ว member อีก ห้า คนในเปมอนเนี่ยก็เดินทางมาที่ประเทศไทยด้วย และก็เพิ่งมารู้ว่ามาถ่ายรายการกันนะครับ เพราะว่าคนทีมงานกันมา และก็พกกล้องกันมาคนละตัว สอง ตัวกันด้วยเลยทีเดียว กระเป๋าใบใหญ่มากเลยนะครับ ที่แบบว่าหอบกันมาจากเกาหลีใต้ แฟนๆเนี่ยมีการคิดว่า เอ๊ะหรือว่าจะมาอยู่เป็นอาทิตย์เลยหรือเปล่า เรียกได้ว่าพอมาถึงสนามบินปุ๊บเนี่ยก็เริ่มถ่ายรายการกันเลยนะครับ ไม่ให้รอช้า น้องแพรไปรับที่สนามบินเนี่ยก็ได้ถ่ายกันเลยจริงๆจังๆ มารับปุ๊บก็ออกไปเที่ยวกันเลย อีกวันหนึ่งนะครับก็แบ่งทีมกันเดินเที่ยวที่กรุงเทพนะครับไม่รู้ว่ามีภารกิจอะไรหรือเปล่า เพราะว่าแบ่งทีมออนนี่แล้วก็มักเน่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเด็กๆ BABYMONSTER ก็ปรากฏตัวอีกครั้งนะครับพร้อมกับชุดไทยซึ่งสวยมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะมีเพียงแค่แก๊งมักเน่ไลน์เท่านั้นที่ใส่แต่ว่าไปๆมาๆเนี่ยใส่กันครบทีมเลยนะครับแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปถ่ายรายการกันที่ไอคอนสยามเสร็จแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนชุดอีกเซตหนึ่งนะครับแล้วไปช้อปปิ้งหาของกินกันแบบอร่อยอร่อยมากๆเลย มีชิกิต้าอาชอนเนี่ยแอบกินเนื้อจระเข้กันด้วยแฟนๆถึงกับอึ้งเลยนะครับว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยเขากินเก่งกันมากๆ และ BABYMONSTER ทุกคนนั้นเนี่ยเก่งกับการกินจริงๆ กองทัพคือเดินด้วยท้อง พอเสร็จจากอีกหนึ่งวันปุ๊บไปเลยนะครับเล่นน้ำทะเลกันที่พัทยานั่นเองไปถ่ายรายการกันต่อที่พัทยา ไม่รู้ว่าเล่น banana boat จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าเด็กๆเล่นน้ำกันสนุกสนานสุดๆ เสร็จจากเล่นน้ำตกเย็นไปกินอาหารทะเลซีฟู้ดนะครับและแฟนๆก็บอกว่าเด็กๆเนี่ยไปกินหมูกระทะกันต่อด้วย พอเช้าปุ๊บหลังจากเล่นน้ำทะเลเสร็จไปต่อกันที่ตลาดน้ำพอจบจากตลาดน้ำปุ๊บนะครับก็เดินทางกันไปต่อเลยที่ตึกมหานครนั่นเอง ขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าไปถ่ายรูปกัน แล้วก็มีการเต้นแล้วก็ร้องเพลง Dream ไปด้วย แต่ว่าก็มีแขกคนอื่นๆเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็รุมถ่ายรูป BABYMONSTER กันแบบว่าเยอะมากๆเลย แต่ว่าทีมงาน staff เองเนี่ยก็เร็วสุดๆ รีบวิ่งมาเบรกเร่งมาห้ามไว้แบบห้ามเซลฟี่เด็ดขาดเลย แต่ว่าถ้าจะถ่ายเด็กๆแบบว่าเป็นภาพ candid เนี่ยสามารถถ่ายได้ แต่ถ้าหากจะเซลฟี่ด้วยไม่ไม่ให้ถ่ายเด็ดขาดนะครับ พอจบจากตึกมหานครปุ๊บเนี่ยด้วย feel ลูกคุณหนูลูกคุณใจนะครับเด็กๆ BABYMONSTER นั้นเนี่ยก็เดินทางกลับเกาหลีใต้ภายในคืนนั้นทันทีแฟนๆเนี่ยก็ไปส่งกันเพียบเลยเหมือนกัน จนถึงเด็กๆเนี่ยไปถึงที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ยังคงลุ้นกันอยู่ว่า BABYMONSTER เนี่ยจะเดินทางไปญี่ปุ่นต่อเลยหรือเปล่า เพื่อไปบ้านของรุกะกับอาสะนั่นเอง แต่อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าในเรียลลิตี้ครั้งนี้นอกจากประเทศไทยแล้วจะมีประเทศญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่า ต้องมารอดูกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยใครที่ชอบโมเมนต์วันไหนบ้างของเด็กๆ BABYMONSTER ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับวันแรกวันที่ไปเที่ยวพัทยา หรือว่าวันที่กลับมาแล้วที่ตลาดน้ำหรือว่าที่ตึกมหานครมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นชุดไทยในตำนานนางวรรณคดี BABYMONSTER คลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง